นายกอนุทินมอบอำนาจกองทัพตัดสินใจเปิดปิดด่านสร้างรั้ว ย้ำว่าจะไม่เจรจาถ้ากัมพูชายังใช้โล่มนุษย์สร้างความวุ่นวายนะคะ สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีความตึงเครียดค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้ว จังหวัดสระแก้ว ที่ชาวกัมพูชายังนำเด็กสตรีพระสงฆ์รวมตัวกันก่อความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นนะคะ โดยนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ได้มีการลงพื้นที่ที่อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษมอบอำนาจให้กับกองทัพตัดสินใจในการเปิดปิดด่าน แล้วก็การสร้างรั้วแนวชายแดนไทยกัมพูชา ส่วนรัฐบาลก็จะดำเนินการด้านการทูต แล้วก็เงื่อนไขการเจรจาต่างๆ พร้อมยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น ถ้ากัมพูชายังคงใช้การกดดันด้วยการใช้โล่มนุษย์สร้างความวุ่นวาย มีการติดอาวุธ และด่านชายแดนจะปิดต่อไป นอกจากนี้กรณีที่กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ประท้วงที่ไทยนะคะ ใช้กฎหมายภายในประเทศกับพลเมืองกัมพูชาพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันค่ะ ว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ในเขตประเทศไทยอย่างชัดเจน ไทยมีอำนาจที่จะใช้กฎหมายกับผู้รุกล้ำได้ และก็ยังเป็นกัมพูชาเองที่ละเมิดข้อตกลงต่างๆ ปล่อยให้มีการก่อสร้างอาคาร สถานที่บ้านเรือนชุมชน ทั้งในเขตพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ และในเขตพื้นที่อธิปไตยของไทย แม้ฝ่ายไทยจะประท้วงตามข้อกำหนด MOU 2000 ไปกว่า 500 ครั้ง แต่ฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเพิกเฉย แล้วก็ไม่ยอมแก้ไขมากกว่า 20 ปี อีกทั้งยังยืนยันค่ะว่าหลักเขตชายแดนที่ 42 43 เป็นไปตามกรอบ JBC ที่ทั้งสองฝ่ายลงนาม ฝ่ายไทยนะคะ ยึดหลักการทำงานตามกรอบ JBC แล้วก็ข้อตกลง MOU 2000 เสมอมา ในขณะที่ทางกัมพูชาก็ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้บรรลุข้อตกลง เกี่ยวกับการปักปันเขตแดนในพื้นที่จริง แต่กัมพูชาปล่อยประชาชนของตนเองรุกล้ำดินแดนของประเทศไทย ยิ่งชัดเจนนะคะว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลง MOU 2000 มาตลอด พร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดบิดเบือนความจริง และขอให้ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเขตแดนไทยย้ายออกนอกพื้นที่ค่ะ